เฮ้ยมึงว่าเนี่ยใครได้แชมป์พรีเมียร์ลีกวะ
ท่าทางปีนี้เชลซีมาแรง
เชลซีอะแมนซีอะ
ใช่
แมนซีด้วย
แมนซีท่าทางจะไม่ไหวละ
ไม่ไหวอะ
ไหว
โรยละโรยไปละ
เฮ้ย
เฮ้ยใช่เปล่า
ใช่เปล่าหงปีกหัก
เออ มึงอะไรลิเวอร์พูล
ใช่ลิเวอร์พูล
หงปีกหักไม่ใช่หรือหงปีกหัก
กูว่าเด็กปี
ไม่เป็นไรแต่ยังไงปีอันไหนได้แชมป์ก็ต้องทำใจทีมมันอ่อนเอง
เออ
ลิเวอร์พูลนะ
มึงพูดอย่างนี้มันก็ไม่
ใช่
ที่
ถูก
เล่นบอลเพื่อสุขภาพปะ
เออ
อ๋อวิ่งเก่งอ่ะ
แชมป์ว่าวนะแชมป์ว่าวอ่ะ
ใช่
ไม่ดูจังหวะนั้นเจอราร์ดลื่นอะ
เออใส่รองเท้าสตั๊ดอะไรรู้ป่ะน่ะ
เออ
อย่าไปรื้อฟื้นอดีต
<laughs> เอ้านั่นแหละต้องเอามาพูดหน่อย
อืม
เอ๊ะ ว่างๆหาถ่ายรูปกันดีกว่าวะเราอะ
มา
ถ่ายหรือ
ถ่ายเลย
ถ่ายเบสถ่ายกูสองคนก็พอมั้ง
เออมันไม่เกี่ยวยุ่งไหม
เอามามามาถ่ายรูป
อืม หาพี่ นานแล้ว นานมาก
เป็นไงบ้าง
ก็หล่อ
เฮ้ยเติ้ล
ฮะ
เนี่ยเพชรโพสต์รูปใหม่อ่ะ
ไหนวะ
เนี่ยมาคุยเรื่องบอลกันกับเพื่อนๆเนี่ย
เออ
อยู่ที่ไหนอ่ะเพื่อนด้วยอ่ะ
เฮ้ยเค้กโพสเฟซใครน่ะ
อ๋อพอดีเรา FC เพชรไงเราก็เลยแบบเออสร้างเฟซเพชรขึ้นมาอีกอันนึงอ่ะ
ไอ้เค้กพอทะลึ่งไปป่ะเนี่ย
เฮ้ยไม่ทันเรื่องหรอกแค่เงียนเอง
เออ
5 โมง เอ้ยเพจมันโพสอะไรวะเนี่ย เงียนมาก เข้าเล่นด้วยดีกว่า เงียนบ่อยจังเพื่อน เฮ้ย ก็ออนอยู่นี่หว่า เล่นด้วยแค่นี้ไม่เล่นด้วยเหรอวะ เอ้ยเพชรมึงยิงจังวะ
ยิ่งอะไรวะ
อะไรวะอะไรวะ
อะไรวะอะไรวะ
ก็เนี่ยมึงโพสอะไรงงๆเงียนๆเนี่ย
เฮ้ย ไม่ได้โพสต์
ไม่ได้โพสไม่ได้โพส
ใช่เปล่า
เนี่ยแล้วมึงเปลี่ยนเฟซใหม่งั้นเนี่ย ใช่เฟซมึงเปล่า
เฮ้ยไม่ใช่เฟซกู เฟซใครวะ
ไม่ใช่เฟซมึงเฟซใครวะ
ไม่รู้
เอาขึ้นมาดูดิ
เฮ้ยเนี่ยเมื่อกี้อยู่กับไอ้เค้กมาเว้ย แล้วก็มันชอบมึงไงเพชรมันเลยสร้างเฟซขึ้นมา
เฮ้ย
แล้วมันโพสต์ไป
ตายแล้วมึงเอ้ย
ตายแล้ว
แสดงว่านี่ของไอ้เค้กใช่ไหมเนี่ย
ตายเลย
ใช่ใช่
หลายกาดแล้วเนี่ยอีเค้กเนี่ย
แล้วทำไงดีวะเนี่ย
ทำไงเอาไงดี
เอ้ย
เอาไงดีพวกเรา
งั้นมึงก็ต้องไปบอกไอ้เค้กเนี่ยว่ามันผิดนะเนี่ย
เฮ้ยว่าต้องช่วยกันพูดนึกออกวะ
ใช่แล้ว
ใช่ไหม
ใช่
อย่างนี้ก็ต้องช่วยๆกันแหละ
ช่วยกัน
เพชร ทำแบบนี้หมายความว่าไงเนี่ย
เราทำอะไรอ่ะ
รู้ไหมเพื่อนเสียหายเนี่ย
เสียหายอะไร
ก็ได้โพสต์อ่ะ
โพสอะไรอ่ะ
โพสต์ที่เกี่ยวกับเพชรในทางที่ไม่ดีไง
รู้ใช่ไหมว่าคุยเรื่องปลอมเฟซกันอยู่เนี่ย
ทำทำไมอ่ะ
ก็พอดีเราชอบเพชรอ่ะ
การที่ทำแบบนี้เพชรเขาเสียหายรู้ไหมจะมีผลยังไงเอามาอธิบายให้ฟังหน่อยสิ
ถ้าพวกกูไปแจ้งตำรวจเนี่ยมึงติดคุก2 ปีเลยนะ
2 ปี
2 ปีนะจ๊ะ
เฮ้ย ก๊อฟ
พระเจ้าจอร์จ
เป็นอย่างนี้ได้ไงวะ เพชรรู้แล้วอะ